สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะสวัสดีผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับน้องแก้วครับ ครับ
หลายๆคนอาจจะเอ๊ะสงสัยใครเอ่ยหน้าใหม่นะคะ
เนี่ย อ่า
ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ น้องแก้วค่ะ
ครับ
เป็นที่ปรึกษาทางการเงินหน้าใหม่ค่ะ อาจารย์คะวันนี้อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทางบ้าน
อืมครับ ครับอืม
ได้รับฟังกันว่า เอ๊ะเครื่องมือทางการเงินเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามีมากมายเลยน้องแก้วมีไปคุยกับเพื่อนๆมาด้วย
อ่า
เขาอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดค่ะ
อ่าครับ
ทีนี้เลยอยากจะให้อาจารย์แนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านและเผื่อเพื่อนๆนะคะแอบกระซิบว่าอาจจะดูกันอยู่นะคะ
ครับ อืม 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 อ่า
ตอนนี้
อ่า
แนะนำให้ทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าเอ๊ะเครื่องมือทางการเงินมีอะไรบ้างที่จำเป็นคะอาจารย์
ครับ อ่าโอเคครับ ทีนี้มันจัดแบ่งได้ อ่าหลากหลายวิธีการแบ่ง แต่ถ้าแบ่งตามวิธีในการใช้งาน
ค่ะ
มันจะแบ่งได้แบบนี้ครับ
อืม
ก็คือประเภทแรก เพื่อสภาพคล่องการใช้งานความสะดวกใช้งาน
อืมยังไงคะสะดวกความ
เพื่อสะดวกใช้งานชีวิตประจำวันหรือเป็นเป็นสภาพคล่องฉุกเฉิน
การใช้งานยังไงเอ่ย อ๋อ
พวกนี้เครื่องมือพวกนี้ก็ต้องเป็นไงเบิกง่ายใช้คล่องแล้วก็ต้องประเมินมูลค่ามันได้
อืม
ว่าว่าไม่เปลี่ยนแปลงมากมายก็คืออะไรครับก็ใช้บัญชีแบงก์นี่แหละถ้าไม่นับพวกตุ่มฝังดินนะ
อืม <laughs> อันนั้นเขาคลาสสิกไปนิดนึงนะคะ
เออนะไม่เออเออ เออนะไม่นับใต้หมอนเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
เออก็แบงก์ใช่ไหมเออพวกนี้เป็นไงเดี๋ยวนี้มีแอปโอนง่ายโอนคล่องใช่ไหมเพราะยังไงก็ต้องมีเครื่องมือทางการเงินพื้นฐานแรกที่มนุษย์เข้าใจตัวนี้
อ๋อ อืม
งั้นก็ใช้แบงก์เพื่ออะไรเพื่อเออ
ก็คือเป็น mobile banking ปกติอ่า
เออหรือจะเป็นเงินฝากประจำแบงก์ก็เป็นประเภทหนึ่งก็ได้เงิน
อืม
รวมถึงพวกสลากออมสินสลากธกสก็ได้
ค่ะ
ก็ถือเป็นพวกที่สภาพคล่องดี และมูลค่าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากมายคือเปลี่ยนลงไม่เปลี่ยนมากอาจจะเปลี่ยนขึ้นได้พวกสลากออมสินใช่ไหม
อืม อืม ใช่ค่ะ
แต่อยู่ๆตื่นมาปั๊บข้อความโชว์ยินดีด้วยคุณถูกรางวัล
อ่าก็จะได้ในเรื่อง
มูลค่าเปลี่ยนมูลค่าเปลี่ยนเออ
เออได้มูลค่าเปลี่ยนด้วยนะคะยิ่งลงเยอะก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลแล้วก็ได้เงินพิเศษด้วย
ใช่ ใช่แล้วที่มันจะเป็นอย่างนี้อย่างมัน หรือสมมติว่าไอ้เงินที่จะใช้ในชีวิตประจำวันเราจะวางบัญชีออมทรัพย์
ค่ะ
ถูกไหม เงินที่จะใช้ในสามเดือนข้างหน้าจะวางฝากประจำสามเดือน
อ๋อ
โอเคไหมส่วนเงินที่เก่าจะลงในหนึ่งปีข้างหน้าอาจจะเป็นประจำหนึ่งปี
อืม
บางคนจะแบ่งแบ่งส่วนหนึ่งหนึ่งปีหรือไม่บางส่วนแบ่งเป็นสลากออมสินด้วยก็ได้นะ
อืม
หรือสลากธกสหรือสลากอะไรตามที่มีอายุหนึ่งปีอ่ะ มันมีอยู่สามแบงค์ตอนนี้พี่มีสลากที่ไหนออมสิน
ค่ะ ค่ะ
ธกสมีของอาคารสงเคราะห์ก็เคยเห็นเคยมีนะอ่าอย่างนี้แบ่งนี้ครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ
อ่า ใช่ครับทีนี้
และมีอะไรอีกคะ
ทีนี้อีกส่วนนึงคือเขาเรียกเงินสภาพคล่องฉุกเฉิน ฉุกเฉินว่าเกิดไอ้เงินที่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย รายได้ไหลเข้าไม่มาเว้ย
อื
อ่า
มในกรณีที่อาจจะ
อาจจะตกงานอืมหรืออาจจะร้านค้าที่เราเปิดหรือปิด
ตกงาน ค่ะ
เหมือนโควิดที่ผ่านมาเป็นไงเจ้านายเจ้านายตกงานมีไหม
อืม มี <laughs> นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันจริง
มีเจ้าของไหม เออ เออแต่ไม่ต้องอยู่ต่อต้องใช้เงินไอ้พวกนี้เงินนี้ก็จะกันไว้ในในแบบเนี้ยอาจจะกันที่บัญชีแบงก์ก็ได้
ค่ะ
หรือพวกสลากออมสินสลากธกสสลากธกสได้นะครับ
ทางที่ดีนะปัจจุบันค่ะอาจารย์ควรที่จะกันเงินเอาไว้ยามฉุกเฉิน
อืม อืม
ขั้นต่ำที่เราควรมีอย่างที่อาจารย์แนะนำก็จะคือ
ขั้นต่ำสักหกเท่าค่าใช้จ่ายต่อเดือน
อ๋อหกเท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน
อืม อ่างั้นเราต้องไปทำบัญชีค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะเราประเมินเราใช้เท่าไหร่ต่อเดือน
อืม ค่ะ
อ่าเรากันให้หกเดือน
อืม
อันนี้คือเครื่องมือทางการเงินประเภทแรก
ค่ะ
ใช้ชีวิตประจำวันกับพวกสภาพคล่องฉุกเฉิน
อื
อ่านะครับ
ม ค่ะ
ส่วนประเภทที่สองประเภทที่สองคือ เครื่องมือในการรักษาเงินต้นระยะยาว
เอ๊ะเป็นยังไงคะอาจารย์
เออที่เราเราเก็บเงินไว้ใช้ระยะยาวบางทีเนี่ยเอ่อทำไงไม่ให้ให้ถูกรับรองว่าเงินเนี่ยคงที่แน่ๆถูกไหมเช่นพวกอะไรบ้างสามารถลงในพันธบัตรระยะยาวได้ไหม
อืม
ได้หรือลงในอะไรครับลงในประกันออมทรัพย์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ ถูกไหมอย่างเงี้ยเราถูกรับรองเงินต้นแน่ๆแบบนี้อันนี้ก็คือเพื่อรักษาเงินต้นในระยะยาว
อืม
นะครับที่ประเภทที่สามก็คือพวกไหนครับ พวกอุดรูรั่วทางการเงิน
อืม
อืม อุดรูรั่วทางการเงินคืออะไรครับ คือบางทีเกิดเหตุบางเหตุเนี่ยไม่คาดฝันเนี่ยเงินมันไหลออก
ยังไงคะแก้วคาดว่าผู้ชมทางบ้านหลายๆคนอาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเอ๊ะเรามีปัญหาในเรื่องของรอยรั่ว
อืม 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 อืม
อะไรบ้างอาจารย์มียกตัวอย่าง
อ่า อ่าเช่นเช่นสมมติว่า
ให้ดูคร่าวๆไหมคะ
อยู่ๆปวดท้องแล้วเข้าโรงพยาบาล
อืม
แล้วปรากฏหมอบอกว่าโอเคคุณแอดมิดรอก่อนนะ
ค่ะ
พอแอดมิดเสร็จปรากฏว่า เฮ้ยอาการผมต้องผ่าว่ะ ถูกไหม เออผ่าเสร็จปุ๊บเท่าไหร่ผ่าบอกโอ้ถ้าผ่าแบบ เปิดหน้าท้องเลยไม่แพงแสนห้าเป็นไง
นี่ไม่แพงนะคะ
อ่าใช่ไหมนี่เจอมาแล้วไงโรงพยาบาลเออเนี่ยใกล้ๆกรุงเทพคริสเตียนบอก เปิดหน้าท้องแบบโบราณไม่แพงแสนห้าแต่พักฟื้นปี
อืม
เอ้ยพักฟื้นเดือนหนึ่ง
พักฟื้นเดือนหนึ่งเท่ากับว่าก็ทำงานไม่ได้เลยหนึ่งเดือน
เออ แต่ ทำงานไม่ได้หนึ่งเดือนหรือถ้า เจาะใช้วิธีเจาะรู
ค่ะ
สามรูเออแบบนี้สองกล้องผ่าก็สองแสนห้า
อืมแผลเล็กหน่อยแต่จ่ายขึ้นมาเยอะขึ้นอีกนะสองแสนห้า
เออ อืม ใช่ งั้นเปี้ยงเดียวเป็นไงฮะ เรียบร้อยเงินที่เก็บมาเป็นไงฮะ
ที่วางแผนเอาไว้ว่าจะใช้ลงทุนทำนู่นทำนี่นะคะอาจจะฝันสลายได้
อืม เออ เรียบร้อยใช่ไหมเออเรียบร้อยเลยจบในครั้งเดียวหรือเผลอๆกลับไปเป็นหนี้ได้เลยใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
งั้นเราต้องมีเครื่องมืออุดรูรั่วตอนนี้ไว้ที่เหมาะสมเช่นอาจจะเป็นพวกประกันใช่ไหมใช้เงินก้อนเล็กๆหลัก
อืม อืม
สองหมื่น สามหมื่น ต่อปีแต่รับรองว่ามีเงินใช้เป็นล้านเวลาที่เกิดเหตุ
อื
อ๋อเนี่ยครับ
มค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะทางด้านการเงินที่น่าสนใจค่ะทีนี้คาดว่าท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆคนอาจจะมีการรีเช็คแล้วนะว่าโอ้โหอันนี้ก็อาจจะเป็นรอยรั่วของเราอีกหนึ่งปัญหาที่ควรที่จะระวังแล้วก็อาจจะลืมไปว่าเนี่ยก็คืออีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ
อ่า อืม ครับ เออ ใช่ อืม อ่า ใช่แล้วรูรั่วบางทีเป็นรูรั่วที่เกิดกับครอบครัวในกรณีส่วนใหญ่ผมผมเนี่ยเออวันนี้คุยกับน้องแก้วเสร็จขับรถออกไปปรากฏว่า
ค่ะ
ไปไม่ถึงบ้านมีมูลนิธิมารับ ถูกไหม เปรี้ยงเดียวเออ
มันเป็น เป็นเรื่องที่
เออมันเกิดทุกวัน
หลายๆคนไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้เนาะ
เออระวังเต็มที่แต่เพื่อนไม่ระวังนี่ทำไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อจะไปเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจะไปเกาหลีญี่ปุ่นที่ไหนก็ตามนะบางทีวิ่ง สามสี่ วันเราไม่เจอรถพยาบาลวิ่งบนถนนเลยนะ
ค่ะ
เออแต่กลับมากรุงเทพเนี่ยไม่มีวันไหนนะที่ไม่เห็นมูลนิธิวิ่งนะ
จริงค่ะ
แม่งวิ่งทุกวันใช่ไหม
วิ่งกันทุกวันรถโรงพยาบาลมาทีนี้ต้อง
เออประเทศไทย
โอ้โฮ
เออเพราะ
หลีกทางให้เลย
แล้วถ้าเกิดเหตุปั๊บแล้วเกิดผมไม่สามารถหารายได้ต่อไปได้
ค่ะ
ทำไมตายจากครอบครัวไป รูรั่วคือเงินจากครอบครัวเงินในอนาคตที่ครอบครัวจะได้แม่งรั่วหมดเลยกัน
อืม ไลฟ์สไตล์ก็ต้องเปลี่ยน
เอ
ลูกเปลี่ยนโรงเรียน
อ
อย่างงี้นะคะ
ลูกต้องเปลี่ยนมหาลัยเลยใช่ไหมถูกไหมอย่างเงี้ยจะทำไงฝันที่เขาอยากเรียนคณะนี้ที่นี่ไปจนจบ
อืม
ไม่ได้ถูกไหม
โอ้โฮปวดใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลูกมีหลานด้วย
เออ มันทำไงครับก็ ก็มีเครื่องมืออุดรูรั่วทางการเงินก็คือที่เขาต้องใช้ประกัน
ค่ะ
ใช้เงินสองสามหมื่นแต่สามารถออกมาเป็นล้านเลยในในวันที่เกิดเหตุ
อืม
เนี่ยครอบครัวก็มีเป็นล้านเดินต่อได้อย่างเงี้ยครับนี่เป็นการอุดรูรั่วของครอบครัวถูกไหม
ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะสำหรับใครที่บอกว่ากำลังที่อยากจะมองหาตัวช่วยในเรื่องของเครื่องมือทางด้านการเงิน
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ
อืม
แล้วทีนี้ค่ะอาจารย์ในเรื่องของประกันกันบ้าง
อืม ครับ
หลายๆคนยังเกิดความสับสนในเรื่องของประกันชีวิตประกันสุขภาพมีวิธีการเลือกยังไง
อืม อืม อืม
และตอนนี้นะคะใกล้ที่จะยื่นลดหย่อนภาษีแล้วด้วย
เนี่ย
นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่เปิดใจในเรื่องนี้
ครับ อ่า ครับก็บีกีครับ เอ่อประกันเนี่ย แยกเป็นอย่างนี้ถ้าเกี่ยวสุขภาพมันเป็นเรื่องของประกันเนื้อพวกสัญญาเพิ่มเติม ส่วนประกันที่ลดหย่อนภาษีประกันชีวิตอันนี้ก็เป็นสัญญาหลัก
ค่ะ
ประกันชีวิตสัญญาหลักเราเลือกให้ได้ว่าเราซื้อ เน้นซื้องบจำกัดเน้นซื้อเพื่ออะไร
อืม
เพื่อครอบครัวเผื่อเราอายุสั้น หรือซื้อเพื่อตัวเองเผื่อเราอายุยืนนะ
อืม ก็คือต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าจริงๆเราอยากได้อะไรห่วงตัวเอง
เออ เออ อืม
หรือว่าห่วงคนข้างหลังของเราเวลาที่เขาไม่มีเราแล้วไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจะเปลี่ยนไปไหม
เออ อืม อ่า อ่าครับถ้างบจำกัดเลือกใครก่อน
อา เลือกใครก่อน เพราะว่าเขาให้เราได้แค่อย่างเดียว
เออ เออถ้างบจำกัดแต่ถ้างบไม่จำกัดทำทุกเรื่องอะไรโอเคไหมเออแล้วก็เลือกแบบนี้คุยกับที่ปรึกษาการเงินหรือคุยตัวแทนในรู้เรื่องก่อนนะว่าซื้อเพื่ออะไรประกันไม่ใช่สินค้าที่แค่ซื้อต้องวางแผน
อืม อืม
ต้องวางแผนเลือกก่อน
ค่ะ
เลือกให้ถูกต้องตั้งแต่ต้นอ่าอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือทางการประเภทที่เท่าไหร่ละ ประเภทแรกเป็นไงสภาพไว้ใช้ชีวิตปัจจุบันทั้งสองฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ ฉุกเฉิน แล้วก็อุดรูรั่ว
อุดรูรั่วอ่าพออุดรูรั่วเสร็จเป็นเครื่องมืออะไรต่อจากนี้ไป มันมีเครื่องเมื่อกี้รักษาเงินต้นไปแล้วถ้าเป็นรักษาเงินต้นคือประกันออมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ซื้อเพื่อตัวเองเผื่ออายุยืนไงก็เพื่อรักษาเงินต้นเอาไว้ว่าอนาคตข้างหน้าตอนแก่เรามีเท่านี้แน่ๆ
อืม
ใช่ไหมและเครื่องมือทางการเงินสุดท้ายคือเครื่องมืออะไรครับ เครื่องมือเพื่อทำให้เงินมันโตขึ้น
อา พอฐานเรามั่นคงแล้ว
อ่า
ก็ต่อยอดให้เงินของเราแข็งแรงแล้วก็เติบโตขึ้น
อืม อ่าถูกต้องนะทำให้มันโตทำไมต้องทำให้เงินโตอ่ะ
อืม <chuckles>
ก็เพราะว่า
ถ้าฝากฝาก
ค่าใช้จ่ายมันไม่ค่าใช้จ่ายมันไม่เล็กลงอ่ะใช่ไหมอืม
เมื่อก่อนนี้กินข้าวจานเท่าไรคะท่านผู้ชม
เอออย่าทายอย่าถามอายุ
น่าจะยี่สิบ
แค่ให้บอกว่ามัธยมกินข้าวจานเท่าไหร่ใช่ไหม
อาจจะยี่สิบยี่สิบห้าเนาะใช่ไหมคะ
เออใช่ไหม รุ่นนี้ยี่สิบยี่ห้าใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วค่ะห้าสิบเจ็ดสิบบาทเผลอๆโอ้โหด้านนอกนี่มึนเลยค่ะอาจารย์ราคาขึ้นไปถึงขนาดนี้ได้ยังไง
เออ เออ อืม นี่ลงไปข้างล่าง แลกคูปองอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเอาไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวนี้มื้อเที่ยง
โหดมากจริง
นี่คูปองแคนทีนนะเห็นไหม
ค่ะ
คือแลกมาเสร็จไปทีแปดสิบบาทหมดแบบชนิดว่าแค่ข้าวราดแกงอะแปดสิบกับน้ำหนึ่งขวดหมดแล้ว
อืม โอ้โหค่าครองชีพสูงมากนะคะโตไม่ทันจริงๆแล้วทีนี้ค่ะถามแทนผู้ชมทางบ้านว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดสภาวะแบบนี้เงินเฟ้อหนักๆเลยค่าครองชีพก็สูงขึ้นขนาดนี้ค่ะ
อืม เออ เออ อืม อืม อ่า ครับ
เรามีวิธีการลงทุนแล้วก็เลือกยังไงให้เราโตทันนะคะกับการที่เงินมันเฟ้อหนักขนาดนี้ค่ะ
อืมอืม อ่า งั้นก็ต้องเลือกก็คือก็จะมีแผนเรื่องเกี่ยวกับลงทุนเช่นสินทรัพย์ที่ลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นอสังหา
อืม
ทองคำ
ค่ะ
กองทุนรวม กองทุนรวมมีหลายประเภทต้องเลือกให้ให้เหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงินนะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของอาจจะเป็นหุ้นคริปโตแล้วแต่ถูกปะก็จะมีเครื่องมือหลายประเภทซึ่งทั้งหมดนี้เราต้องไปทำความเข้าใจว่าแต่ละประเภทมันมันโตจากอะไร
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วบางทีจำเป็นจะต้องเขาเรียกว่า allocate ก็คือกระจายการลงทุน
กระจายความเสี่ยงกระจายการลงทุนนั่นเองนะคะ
ใช่ เช่นบางทีอาจจะเป็นบางส่วนทองคำบ้าง
ค่ะ
เพราะเป็นอย่างนี้คือสมมุติเราลงที่ที่เกี่ยวกับหุ้นทั้งหมด วันที่เกิดวิกฤตบางทีหุ้นลงทองคำขึ้น
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
งั้นต้องเวทบางทีอาจจะมีทองคำบ้าง มีหุ้นกองทุนหุ้นบ้าง
อืม
หรือเป็นกองทุนที่ลงเกี่ยวกับโภคภัณฑ์ที่น้ำมันก็มีแล้วแต่จะลง
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละประเภทเนี่ยเราวางแผนว่าให้เงินมันตอบแทนเรามาเมื่อไหร่ ถูกไหมถ้าระยะสั้นเกินไปไม่ควรเสี่ยง
อืม
เพราะถ้าพลาดมานี่เรียบร้อยไม่ได้บางเช่นเนี่ยบางบางทีเช่น วางแผนว่าจะเอาเงินเตรียมให้ลูกเข้าเรียนมหาลัยในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
เออจะลงทุนแบบกองทุนเสี่ยงเสี่ยงสูงได้ไหม
อืมค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเยอะเพราะว่าถ้ามาทีศูนย์ก็คือจากร้อยเป็นศูนย์
ไม่ได้ อ่า เออไม่ต้องว่าแค่ร้อยเป็นห้าสิบนี่ก็เรียบร้อยแล้วถูกไหม
ไปเลย ก็ก็กุมหัวแล้วนะ
เออเป้าหมายมหาลัยลูกคราวนี้เป็นไงเป็นโรงเรียนวัดแล้วนะมึงคราวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมงั้น
ใช่
อ่ะก็ขึ้นอยู่ว่าเป้าหมายการใช้เงินของเราเท่าไหร่และเมื่อไหร่ในอนาคต
อืม
งั้นเครื่องมือทางการเงินตัวที่ต้องทำให้เงินเติบโตเราก็ไปเลือกว่าหนึ่งเราเข้าใจมันไหมทำความรู้ความเข้าใจกับมันกับสองมันจะให้ผลตอบแทนเรายังไง
อืม
มันจะโตไปกับอะไรบางทีเราจะไปเจอว่ามีคนโฆษณาว่าเฮ้ย
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลยนะ ถามว่าก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ามาจากไหน
อื
มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ไม่ได้บ้างไหม
ม อืม
ถ้าเขารับรองกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลย การันตีได้เลยอันนี้ไม่ใช่ ถูกไหมอ่าเราก็จะรู้ถูกไหมงั้นเครื่องมือทางการเงินก็จะมีหลากหลายประเภทในเชิงของการทำให้เงินเติบโตเขาเรียกเครื่องมือทางด้าน
อืม
investment หรือการลงทุน
อื มก็คือต้องศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะคะแล้วก็ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ใช่ ครับ
การการดูนี่คือต้องดูอะไรบ้างคะอาจารย์ให้เป็นความรู้กับท่านผู้ชมทางบ้านสมมุติว่าเราอยากที่จะลงทุนในเอ่อตัวหุ้นหรือว่าเป็นกองทุนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อ่าถ้าจากลงทุนเลือกเป็นหุ้นเลือกเป็นหุ้นเป็นเป็นเครื่องมือคราวนี้เราต้องไปดูว่าเรามีเวลาพอที่ไปศึกษาทำความเข้าใจไหมวิธีเลือกหุ้นไหมอันนี้ต้องไปเรียนรู้วิธีเลือกหุ้น
ค่ะ
จะเลือกหุ้นสไตล์ไหนบางคนเลือกหุ้นแนว fundamental หรือพื้นฐานเช่นที่เรียกกันว่า วี ไอ อ่ะ
อืมก็เทรดหุ้น
ต้องรู้อะไรต้องอ่านงบการเงินเป็นศึกษาแนวโน้มธุรกิจเป็น
วีไอ อืม
หามูลค่าหุ้นเป็นอันนี้ วีไอ
ค่ะ
อีกแนวคืออะไรแนวเทคนิคแนวเทคนิคอะไรซื้อเก็งกำไรว่ามันจะขึ้นในระยะเวลาอันไม่ไกลจากนี้ พวกนี้ทำไง อ่านกราฟเทคนิคเป็นต้องรู้เรื่อง
อ่า
Dow Theory รู้ Elliott Wave รู้เรื่อง indicator เขา
โอ้โหก็ต้องศึกษาค่อนข้างเยอะเลย
อ่า อ่าต้องศึกษา
อืม
ไม่มีเวลาศึกษามากไปกองทุนรวม
ค่ะแล้วมีแนะนำไหมคะอย่างสำหรับใครที่อยากจะลงทุนแรกเริ่มเลยกับกองทุนรวมค่ะ
อืมครับ อ่า
มีแนะนำไหมเอ่ยว่าเอ๊ะวิธีการดูวิธีการลงทุนต้องยังไงบ้างคะสำหรับกองทุนรวม
อ๋อถ้าเป็นกองทุนรวมอย่างนี้ครับเราต้องไปทำความเข้าใจก่อนว่ากองทุนรวมเนี่ยมันมีมันมีอยู่แปดระดับ
ความเสี่ยงใช่ไหมคะ
จริงเขาใช้ก็แปดระดับความเสี่ยงแต่ในความจริงตั้งแต่หกเป็นต้นไป
อืม
ไม่ได้มีอะไรเสี่ยงมากกว่ากันนะ
เอาเหรอคะตั้งแต่หกเป็นต้นไป
เออ หกเจ็ดแปดเนี่ยไม่ได้เสี่ยงมากคือหกคือกองทุนหุ้น
ค่ะ
เจ็ดคือกองทุนที่ลงในอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ แล้วแปดคือจัดเข้าอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เข้าไปวางที่แปดไม่ได้เสี่ยงมากกว่ากันแต่ต้องใช้ความรู้ต่างกัน
อืม
เรารู้ว่าลงทุนในกองทุนหุ้นมันลงในหุ้นผลตอบแทนจะขึ้นกับผลประกอบการของหุ้นธุรกิจนั้น
ค่ะ อืม
แต่ถ้าลงในเฉพาะหมวดอุตสาหกรรมแปลว่ามันเล็งเลยอุตสาหกรรมการแพทย์เล็งเลยอุตสาหกรรมไฮเทคอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจว่าถ้ามันลงในแบบนี้แนวโน้มตัวนี้เป็นยังไงตอนนี้
อืม อืม
ต้องใช้ความรู้เฉพาะของมัน
อืมก็คือต้องศึกษาแล้วก็เติมความรู้กันเรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ ใช่ครับ ครับ อ่า ครับ
คาดว่าคลิปนี้คงจะได้ความรู้นะคะเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องมือตัวช่วยทางด้านการเงินที่น่าสนใจนะคะแล้วก็พื้นฐานการเลือกประกันเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีด้วยนะคะและเอ๊ะประกันสุขภาพกับประกันชีวิตต่างกันยังไงเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะยังสับสน
ฮะ อืม ครับ ครับ อ่า ครับ อ่าครับ ครับ ครับ
กันอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะได้สุขภาพล้วนๆเลยเป็นไปได้ไหม
อืม อ่า
อย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็จะดูในเดี๋ยวมีคลิปอื่นๆที่ทำอะไรก็เช่นเลือกประกันเลือกยังไงครับ
อ่าก็สามารถย้อนกลับไปดูได้หรือว่าสนใจอยากจะทราบ
อ่า ครับ อืม
นะคะข้อมูลเพิ่มเติมทางด้านไหนคอมเมนต์เอาไว้นะคะใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะทางทีมงานของ Satang Plan นะคะก็จะมาแนะนำแล้วก็หยิบหัวข้อคอมเมนต์ที่เพื่อนๆแนะนำนะคะที่น่าสนใจมาบอกเล่าต่อกันค่ะในครั้งต่อไปค่ะ
ครับ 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 อืม ครับอ่าแล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับคร
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอับคุณค่ะ
บครับ